สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ ชุดนี้เป็นชุด ปลาวาฬนะครับ ลูกเจ็ดสิบนะครับ อันนี้ก็ มีสปริงนะครับสี่ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ รอบ น่าจะอยู่ประมาณหมื่นพันนะครับ เกินนี้ก็ระเบิดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสเต็ปดันโลนะครับ กล่องเดิมสปริงแข็งมากนะครับนี่ครับ ต้องซ้อนนะครับ เดี๋ยวเอาไม่อยู่ หัวฉีดก็ สิบสอง เอฟ นะครับ แต่ลูกลูกค้าใช้นะครับ สองหัวฉีดนะครับ ตัวนี้ สิบสอง เอฟ นะครับ ก็ใครหาอยู่นะครับ สิบสอง รู สิบสี่ รูนะครับ ที่นี่มีตั้งแต่ สี่ รูนะครับ สี่ รู หก รู แปด รู สิบ รู สิบสอง สิบสี่ นะครับ ก็น้ำมันใครบางนิดหน่อยก็สั่งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแคมพิเศษนะครับ องศาก็ เบอร์พิเศษนะครับของ เจ็ดสิบชักห้าดันโลนะครับ ชุดนี้ดันโลนะครับ รถ ของลูกค้านะครับ ก็อันนี้เขาก็ทำลูก เจ็ดสิบ ดันโลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแค่มาเปลี่ยนฝาใหม่ครับ แค่เปลี่ยนฝาโลกก็เปลี่ยนแล้วครับ นี่ครับก็วาล์วสามห้า สามเอ็ดนะครับ ลูก เจ็ดสิบ ด้านในนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทะลุหมดนะครับ นี่ครับ กอหมดนะครับ เพราะแคมยกสูงมากนะครับ แล้วก็ด้าน ด้านขวานะครับ ก็ต้องอุดพอกแบบนี้เลยนะครับ กันน้ำมันรั่วซึมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคนทำเป็นนะครับ หรือว่าอันนี้ลูกค้าก็ทำดันโลอยู่แล้วนะครับ เขาเป็นช่างนะครับ ก็ขี่ไม่ต่างอะไรกับพวกลูกคาเซ่ลูกโซนิกเลยนะครับ หมายถึงความอึดแล้วก็ ความทนนะครับ ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ ข้อเหวี่ยงก็เปลี่ยนเป็นข้อเหวี่ยงเวฟร้อยยี่สิบห้าเก่านะครับ เปลี่ยนเป็นร้อยยี่สิบห้าเก่า ทำเป็นเวทคลัตช์มือนะครับ แล้วก็เซาะริมตรง ระหว่างแขนกับเวทนะครับ ใช้คลัตช์เดิมคลัตช์เท้านะครับ รถดันโลนะครับ ไม่ยังไม่จำเป็นต้องใส่คลัตช์โซนิก ใช้คลัตช์สี่แผ่นนะครับ ใช้แผ่นแท้นะครับของ สปาร์คหนึ่งสามห้านะครับ แผ่นละร้อยกว่าบาท แล้วก็สปริงคลัตช์ดีๆหกตัวนะครับ อันนี้ก็ นั่งขับร้อยหกสิบบวกสบายๆเลยนะครับ อ่าลูกโตนะครับ อารมณ์การขับนะครับ เวลาเราบิดครึ่งปอกเนี่ยก็จะไปกับร้อยหกสิบแล้วนะครับ นั่งขับลอยๆ มันไม่ต้องเค้นไม่ต้องเคี่ยนเหมือนรถลูกเล็กนะครับ อย่างลูกคาเซ่ลูกโซนิกเนี่ย ต้องบิดแช่เกือบหมดนะครับ หมอบแล้วหมอบอีกนะครับ เครื่องยนต์มันก็รอบสูงกว่าการทำงานนะครับ แต่พวกนี้การทำงานของมันมันจะไปด้วยพละกำลังของมัน นะครับ มันจะ ไม่จัดไม่จี่เหมือนลูกเล็กนะครับ แล้วรอบเครื่องมันก็ใช้สเตอร์ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อเหวี่ยงมันเกียร์มันจะหมุนไม่เร็วเท่ากับลูกเล็กนะครับ มันก็เลยจะอึดแล้วก็ทนนะครับ ในเรื่องของขับไกลๆนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนเรื่องอะไรก็ ถ้าลูกเล็กลูกใหญ่เราไล่น้ำมันพอเพียงต่อมัน ติดหนาไว้นิดนึงนะครับ ก็เรื่องความร้อนก็ไม่มีนะครับ เราก็เลือกใช้วัสดุดีๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ก็ฝาก็เปิดให้รู คำนวณให้เสร็จเลยนะครับ ว่าใช้เรือน ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามสิบสาม มิลเองนะครับ อันนี้ของลูกค้านะครับขับ เล่นออกทริปนะครับ ก็ถ้าฝาดีนะครับ ลูกสูบก็เป็นลูก ดีนะครับ แล้วก็การสูบนะครับ เป็นรู้สึกว่าจะเป็น สองจังหวะนะครับ เป็น จี ที โอ Mark โฟร์ นะครับ เป็นของยี่ห้อดีๆนะครับ ลูกปืนมันก็จะดีหน่อย แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่อง สักขวดละร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยอ่ะสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยนะครับ ก็ขับสบายๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องสปริงวาล์วพวกนี้ก็เป็นสปริงแท้อยู่แล้วนะครับ แท้ นะครับ โอกาสที่มันจะหักจะอะไรมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ แคมก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่ดีๆหน่อยนะครับ สักคู่หนึ่งแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ปัญหาของรถลูกโตที่ผมเจอนะครับ ส่วนมากข้อเหวี่ยงขาด นะครับสาเหตุที่มันข้อเหวี่ยงขาดเพราะว่ารถ torque มันเยอะนะครับ ข้อเหวี่ยงขาดการขาด torque มันเยอะก็คือรอบมันเยอะ แรงบิดมันเยอะนะครับ เราก็ใส่สเตอร์หน้าใหญ่ๆซะนะครับ ใส่สิบหก สิบเจ็ดไปก็ได้นะครับ ทีนี้รอบเครื่องมันก็จะไม่ค่อยจัดไม่ค่อยจี่นะครับ โอกาสพังมันก็จะพังยากหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นเทคนิคเทคดีๆในการไล่รถนะครับ ผมก็ไล่ออกทริปดันโลนะครับ ก็ ส่วนมากจะดันไปนะครับชะอำแก่งกระจานไปกลับก็ เกือบสองร้อยโลนะครับ ก็ไปเช้าบ่ายกลับไปเช้าบ่ายกลับนะครับ ปัญหาที่มีมากที่สุดก็คือยางรั่วกับโซ่ขาดแค่นั้นเองนะครับ เครื่องยนต์เนี่ย ขี่เกือบปีอะครับ กว่าแขนข้อเหวี่ยงจะขาดนะครับ ขาดข้างซ้ายนะครับ ขาดโคน ถ้าเกิดว่าของใครขาดก็มาต่อได้นะครับ ต่อแล้วก็ ทนกว่าของเดิมอีกทีนี้ก็วิ่งยาวไปเลยนะครับ ใช้เป็นปีไปเลย พอหลวมก็คว้าน พอหลวมก็คว้านนะครับ พอเริ่มใหญ่มากก็ตีปอกกลับลูกเท่าเดิมแค่นั้นเองครับ ก็ ในการไล่นะครับ ก็อยากให้ลองไล่ น้ำมันหนาๆไว้ก่อนนะครับ ให้มันบิดสะดุดปับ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 ไว้ก่อน แล้วขี่ลอยตัวไปได้นะครับ แล้วทีเนี้ยค่อยลดลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ลดลงมาแล้วบางเกินนะครับ ก็ต้องลองขุดฝาออกเพื่อให้น้ำมันพอดีนะครับ แต่อย่าไปไล่บางทีเดียวเลยนะครับ ไล่บางทีเดียวเลยโห วิ่งดีอะไรดีบางทีเราไม่รู้ครับ มันร้อนๆนะครับ ไม่ว่าลูกเล็กลูกใหญ่ถ้าบางโอกาสวาล์วขาดลูกทะลุมันก็มีสูงนะครับ ก็ติดหนาไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ ก็อันนี้เซตเสร็จแล้วนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ ก็ข้อเสื้อฝาแข้งนะครับ ก็ส่งไปหมดแล้ว เหลือแต่ฝานี่เปิด port แล้วก็วัด ซี ซี ให้เขานะครับ อันนี้ก็จะส่งตามไปแล้วนะครับ